สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมเคยจินตนาการไหมคะว่าถ้าบุรุษไปรษณีย์มีคอปเตอร์ไม้ไผ่ของโดเรมอน การส่งของหากันนั้นมันจะเจ๋งขนาดไหน ในปัจจุบันนี้เราสามารถทำแบบนั้นได้แล้วค่ะ แต่เปลี่ยนจากการใช้คนไปยื่นของเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่สามารถไปส่งได้ด้วยตัวเองค่ะ วันนี้เรามาถึงโลกอนาคตที่เราวาดฝันกันแล้วค่ะ แต่มันสะดวกกว่านั้น เราไม่ต้องใช้คนยื่นส่งของให้เพราะคอปเตอร์ไม้ไผ่จะหิ้วไปส่งให้เราได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ เราเรียกคอปเตอร์ไม้ไผ่ในชีวิตจริงนี้ว่า Drone เริ่มต้นจากของเล่นไฮเทคเหมือนเครื่องบินบังคับวิทยุ แต่ตอนนี้พัฒนามาจนมีกล้องชัดๆระดับ เอช ดี และต่อ Wi-Fi ได้ เลยใช้มือถือแทนรีโมทเลยค่ะ คำถามคือบินได้ ถ่ายได้ คงไม่มีประโยชน์เท่า นี่เริ่มแบกของหนักๆได้มากขึ้น แม้แต่ยักษ์ใหญ่ด้านการซื้อขายออนไลน์อย่าง Amazon เอามาทดลองใช้กับเขาบ้างค่ะ เริ่มใส่ใบพัดให้เยอะขึ้น แล้วก็สามารถแบกของหนักๆ ประมาณ สอง กิโลกว่าๆเนี่ยแบกได้ แถมบินไปได้ไกลถึง สิบหก กิโลเมตร บินไปส่งของ วิธีการคือเรากดซื้อผ่านจอ รอไป สามสิบ นาที ของจะบินไปส่งหน้าประตูบ้าน แถมประกาศด้วยนะคะ อีก สอง ปีนับจากนี้มาแน่นอนการขนส่งพัสดุทางอากาศด้วย Drone แต่เมื่อมีของใหม่เกิดปัญหาใหม่ก็คงจะตามมาด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะการ์ตูนหรือภาพยนตร์ก็ตามนะคะที่เคยสร้างฝันเราไว้ปัจจุบันนี้สามารถทำได้จริงไปหลายอย่างแล้วค่ะ รอดูกันต่อไปว่าเมืองไทยจะมาใช้กันบ้างหรือเปล่า ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น C3 กันค่ะ สามสมาคมธุรกิจออนไลน์ออกแถลงการร่วมให้ภาครัฐคุ้มกันระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่ายอินเทอร์เน็ต วอนทุกฝ่ายอย่าทำเช่นนี้อีก เพราะส่งผลต่อโลกออนไลน์ในวงกว้าง True จับมือทอท ประเดิมเปิดให้บริการฟรี Wi-Fi ความเร็วสูง ในสนามบินดอนเมืองและเชียงใหม่ ก่อนขยายไปยังสนามบินอื่นๆทั่วประเทศ Twitter คุมเข้มเยาวชน ห้ามผู้ใช้อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ติดตามแบรนด์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่งข่าวหรือคำถาม ไอ ที มาที่ ซี ไอ ทรี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ